กระติ๊บชวัลกรทนไม่ไหว เผยสัมพันธ์แท้จริงดารารุ่นใหญ่อู๋ธนากร เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระติ๊บชวัลกรนักแสดง เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2551 ได้รับตำแหน่งรอง Miss Thailand Universe หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 HD และต้องบอกว่าล่าสุดกระติ๊บชวัลกรนักแสดงดังนั้นก็ทนไม่ไหว โพสต์เดือดเผยความสัมพันธ์ที่แท้จริง ดารารุ่นใหญ่อย่างอู๋ธนากร โดยเธอนั้นได้โพสต์แชร์ข่าวผ่าน Facebook โดยข่าวนั้นได้พาดหัวข่าวว่า ซุ่มสานสัมพันธ์อู๋ธนากร กลับไม่ถูกยอมรับ คุมทรัพย์กระติ๊บชวัลกร แท้จริงซุ่มทำอาชีพนี้รวยอื้อกว่าดารา ก่อนเผยชีวิตรักที่ไม่ได้มีแค่2คน แม้คบกว่า 8 ปี ก่อนที่กระติ๊บชวัลกรนั้นจะโพสต์ระบุข้อความอย่างชัดเจนว่า ประสาทเลิกเล่นแบบนี้เหอะ สงสารพี่อู พี่อูเป็นรุ่นพี่ในวงการที่ติ๊บเคารพ และถ้าเจอข่าวแบบนี้อย่ากดเข้าไปนะคะ ส่วนใหญ่เป็นไวรัสสแปมค่ะ